กลับเข้าสู่รายการพบหมอรามาในช่วงถอดเสื้อกาวน์นะคะ ตอนนี้ค่ะก็ยังคงเปิดรับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพกันได้เลย เรียกว่าทุกเรื่องทุกโรคทุกวัยนะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์สอง นะคะสามห้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ ถึงห้า ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ รอเราอยู่ค่ะ จากคุณสุดานะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุดา ปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุดาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อดิฉันอยากจะเรียนถามนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุดารบกวนปิดเสียงทีวีนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเสียงมัน delay กันมันก็เลยช้าไปนิดนึงนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฟังเสียงจากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ
ปิดแล้วค่ะ
ครับ
คือคนไข้มีเสมหะเหนียวนะคะ แต่ไม่มีไข้
อืม
ค่ะ มีแต่ไอบ่อยนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็ให้ทานไมโซเว่น
ครับ
แล้วก็เธอก็ดีได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อคนไข้ที่คุณสุดาพูดน่ะเขาไอมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อืม อาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ
อ่าถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วก็ทานยาละลายเสมหะที่คุณสุดาพูดอะนะครับแล้วอาการ
อืม
ค่ะ
ดีขึ้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแต่ถ้ายังไอเรื้อรังติดต่อกันยาวนานมากกว่าสองสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
แล้วบางครั้งอาจจะมีไข้มีน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องพามาพบคุณหมอมาเอ็กซเรย์ปอดดูสักนิดนึง แต่ถ้าไอสักสัปดาห์สองสัปดาห์กินยาแล้วหายดีขึ้นก็โอเคนะครับ
มีแต่เสมหะเหนียวอะค่ะ แต่ว่าไม่มีสีนะคะ
ครับ
อืม ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่ามีเสมหะอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นหวัดหรือเป็นภูมิแพ้ถ้าเกิดว่ากินยาละลายเสมหะแล้วดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ให้ทานเอ่อยาแก้แพ้อากาศได้ไหมคะ
อ๋อแล้วเขามีน้ำมูกมีอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีนะคะ
ไม่
เอ่อให้ให้ทาน เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณหมอ
ครับครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเสมหะก็ทานยาละลายเสมหะได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ เทลฟาส
คะ
อ๋อก็ก็ได้ครับ
อืม
ไอเทลฟ้านี่ก็เป็นยาภูมิแพ้ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้ทานร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
เอ่อ ให้ทานวันละกี่เม็ดคะหกสิบมิลลิกรัม
เอ่อถ้าเทลฟาสหกสิบก็เช้าเย็นครับ
ให้ทานกี่วันคะ
ก็ถ้าเกิดอาการดีแล้วก็หยุดได้นะครับทั้งยาละลายเสมหะก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าทานแล้วอาการดีขึ้นก็หยุดได้นะครับ
ค่ะ
เขาเขาอยู่ที่ nursing home อะค่ะ คือดูแลลำบาก จะไปเยี่ยมเขาก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
อืม
ครับก็ก็
ค่ะ
บอกพยาบาลที่ดูแลก็ได้นะครับ
อืม ก็แจ้งกับพยาบาลที่ดูแลเอาไว้นะคะ ถึงวิธีการทานยาเวลาทานยานะคะ
คือที่อย่างนี้เราใส่ลงไปในกล่องยาเลยได้ไหมคะเพราะว่าดิฉันน่ะจัดยาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ต้องกังวลนะ ที่ที่
คะ
nursing home เขาจะมีคุณหมอดูอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่มีอะค่ะ
นะ ไม่มีเหรอจ๊ะ
ค่ะ มีแต่พยาบาลซึ่งซึ่งมาเนี่ยก็
ปกติทุกทุกทุกเหรอครับ แต่แต่ว่าแต่ว่า
ไม่ได้
อาจจะมีคุณหมอมาดูตอนเช้าเช้ามีไหม
ไม่มีอะค่ะ
ปกติไม่มีเหรอครับ
เขาเอ่อมาพยาบาลก็นานๆก็จะมาสักทีเพราะว่าเขามีหลายที่มาก
อ๋อครับ
ที่สำหรับดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
อืม
ได้ได้ครับ
ฟังดูคนไข้น่าจะอายุเยอะระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีเรื่องของแบบบางทีเสมหะมันเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
บางทีอายุเยอะแล้วมันจะไอไม่ค่อยออกค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยยาละลายเสมหะน่าจะมีประโยชน์นะคะร่วมกับ
ครับ
อ๋อค่ะ
การดื่มน้ำนะคะ ที่จะทำให้พวกเสมหะเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอะไม่ไม่เหนียวมากใช่ไหมคะมัน
ใช่ครับ
พวกไมโซเว่นใช่ไหมคะไมโซเว่นทานได้นานๆใช่ไหมคะ
มันลื่นมากขึ้น ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้มีน้ำมูกไม่ได้มีอะไรตัวเทลฟาสอาจจะรอก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพยายามให้ดื่มน้ำอุ่นนะคะ
อ๋อ
หรือว่าจิบพวกเอ่อที่มันทำให้คล่องคอขึ้น เช่นพวกน้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะจะทำให้ชุ่มคอขึ้นแล้วก็เอ่อไอหรือว่าที่มันไม่เหนียวมากก็จะได้ไอออกมาได้นะคะ
ครับ
อืม
อ๋อเอ๊ะเธอก็ดีนี่ก็ให้ทานได้ใช่ไหมคะ
ไอไอตัวไหนนะครับ
เธอก็ดีค่ะ
เทอร์โกดีนนี่เป็นเป็นยายาอมหรือเปล่าครับ
อืมยากลืนนะคะเป็นยาเม็ด
ยาเม็ดเหรอครับ
แก้ไออะค่ะ
อ๋อเอาอย่างนี้ดีไหมเอาแต่เฉพาะยาลายเสมหะดีไหมครับ
ค่ะ
อืม
นะ
อ๋อให้ทานแต่ไมโซเว่นใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังไงก็ลองทานยาตามที่คุณหมอแนะนำรวมถึงวิธีการดูแลตนเองด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าฟังดูก็ดีนะคะ
อ๋อ
โดยที่ดูไม่มีลักษณะของการติดเชื้อ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ก็มีแต่เพียงอาการของมีเสมหะนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสุดา
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีอีกสายหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังรอเราอยู่นะคะสายจากคุณปุ้มปุ้ยนะคะ
อือฮึ
จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปุ้มปุ้ย สวัสดีค่ะ คุณปุ้มปุ้ยอยู่ไหมคะอ่าเดี๋ยวยังไงคุณปุ้มปุ้ยก็น่าจะโทรเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็สามารถยังโทรเข้ามากันได้อยู่นะคะ ที่รายการพบหมอรามาช่วงถอดเสื้อกาวค่ะ ยังเปิดสายสดรับคุณผู้ชมอยู่นะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เรารอสายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามจากแฟนเพจกันบ้างนะคะ ค่ะ น่าจะเป็นอาจารย์สุวิชานะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ มีคำถามอยู่ว่าไม่มีเพศสัมพันธ์มาแล้ว สาม เดือนค่ะ เป็นแล้วก็เป็นประจำเดือนมาแล้ว สาม ครั้ง จะหยุดกินยาคุมได้หรือเปล่า
อ่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อแพลนว่าจะ จะมีคือช่วงนี้มีแฟนหรือเปล่า จะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงระหว่างนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คิดว่าไม่ได้มีมีเพศสัมพันธ์อะไรเนี่ยก็คือสามารถหยุดยาคุมกำเนิดได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้
อืม
plan ว่าจะมีบุตรเอ้ยถ้าเกิดว่า plan จะมีบุตรช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้ไม่ได้คิดว่าจะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยาคุมก็จะมีประโยชน์หรือว่ามีอายุการใช้งานก็คือช่วงที่กินยานะคะถ้าเกิดว่าช่วงหยุดยาก็จะไม่สามารถไม่มีผลเรื่องของคุมกำเนิดได้ก็คือยาก็จะหมดฤทธิ์ไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้เห็นบอกมาด้วยว่าเป็นประจำเดือนแล้ว สาม ครั้ง
อ๋อก็ช่วงที่กินยาคุมกำเนิดก็จะมีประจำเดือนมาเป็นรอบๆอยู่แล้วค่ะ
การอืม อ๋อ ก็เป็นตามรอบ
ถ้าเกิดยาคุมกำเนิดเนี่ยต้องกินวันวันตอนมีประจำเดือนวันที่เท่าไหร่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็เริ่มเม็ดแรกภายในห้าวันแรกของการมีประจำเดือนค่ะ
ครับ
นับจากวันแรกของการมีประจำเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือคือภายภายในห้าวันนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคือมั่นใจว่าไม่ตั้งครรภ์แน่ๆแค่นั้นเองค่ะ
ครับอือฮึ
อ๋อ ตอนนี้คุณปุ้มปุ้ยนะคะ ก็ติดต่อมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณปุ้มปุ้ยคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มีคำถามปัญหาสุขภาพเรื่องไหนคะ
ค่ะ เออจะถามว่าเออมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงอะค่ะ คือว่าโรคเนี้ยติดจากการที่เอ่อสามีไปติดอ่าเขาเรียกไงเป็นไปนอนกับคนอื่นนะคะแล้วก็คนนั้นเขามีเชื้อไวรัสถูกไหมคะ ก็เลยมาติดภรรยาอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
คือไม่ใช่เกิดจากตัวเราสมมติอย่างเช่นมะเร็งรังไข่หรืออะไรเงี้ยก็คือเกิดจากเอ่อตัวเราเอง แต่ถ้าปากมดลูกเนี่ยหมายถึงว่าเป็นไวรัสอะไร เอช พี วี ป่ะคะไม่แน่ใจ S เอชพี
เอ่อ
วี เนี่ย
ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
จะติดจากเอ่อคนอื่นถูกไหมคะ
เอ่ออย่างนี้ค่ะตัวมะเร็งปากมดลูกนะคะ สาเหตุหลักเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ เรียกว่า เอช พี วี นะคะ เชื้อตัวนี้เนี่ยสามารถเจอได้ในคนที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าคู่ภรรยาสามีภรรยาที่มีแค่
คู่เดียว
คู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้การันตีว่าจะไม่มีการติดเชื้อตัวนี้ค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งบางครั้งเนี่ยถามว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าสามารถเจอได้คนมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ได้มีประโยชน์ อย่างเช่นบางคนเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่มาตรวจแล้วก็เจอว่ามีเซลล์ปากมดลูกผิดปกตินะคะ ก็จะมีคนไข้หลายคนมักจะถามว่าติดมาจากแฟนหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคยมีใครคนอื่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกลายเป็นว่าเหตุผลบางอันที่ทำให้เราคิดอันนี้ค่ะ จะทำให้สร้างปัญหาของครอบครัวมากกว่านะคะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ต้องรับรู้อย่างหนึ่งก่อนว่าผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายก็ตามเนี่ยที่รับเชื้อ เอช พี วี นะคะ ไม่ได้แปลว่าต้องเกิดมะเร็งทุกคนนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงที่มีการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อจะมีการร่างกายจะมีการขับตัว เอช พี วี ออกไปได้เองนะคะ จะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีการติดเชื้อเท่านั้นนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงของปากมดลูกนะคะ ในระดับของขั้นเซลล์ คือแค่เซลล์ปากมดลูกผิดปกตินะคะ
ค่ะ
ถ้าโดยปกติผู้หญิงเราก็จะนำผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยให้มาตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูกประจำปีอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีการตรวจสม่ำเสมอเราก็จะเจอความผิดปกตินั้นได้ก่อน แล้วก็สามารถรักษาถึงขั้นหายขาดได้ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะแล้วเดี๋ยวนี้เห็นแพ็กเกจอย่างวันก่อนไปโรงพยาบาลหนึ่งตรงก็ก็คือมันจะมีนอกนอกจากตีนตีนเพปแล้วมันจะมีอะไรที่แพงไหมจำไม่ได้ เอชพี
โอเค
วี มั้งคะที่หาเชื้ออะไรป่ะคะ
อะไรนะ
จำเป็นไหมคะตัวนั้นนะคะ
คือ
ไม่ได้ยิน
หมายถึงว่าหาหาเชื้อ เอช พี วีไอไอ co-test
อ๋อค่ะ อ๋อโอเคค่ะคืออย่างนี้ค่ะในกรณีเรื่องของการเช็คมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
ควบคู่กันกับการตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี สายพันธุ์เสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งนะคะถ้าผลทั้งคู่นั้นปกตินะคะตัวนี้ก็สามารถเช็คมะเร็งปากมดลูกซ้ำได้อีกห้าปีข้างหน้าค่ะ
อืม
ก็คือสามารถทำให้การตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกห่างออกไปได้แต่ว่าต้องตรวจภายในทุกปีนะคะ
อ๋อ ห่างออกไป ค่ะ
เพื่อจะดูว่าตัวมดลูกมีก้อนไหมตัวปีกมดลูกมีก้อนหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพื่อทำให้ผลชัดเจนแล้วก็มีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะและอีกอันหนึ่งนะคะคุณหมอเอ่อมะเร็งปากมดลูกที่มีเชื้อ เอช พี วี เนี่ยมาจากการที่เราเข้าห้องน้ำแล้วเผอิญไปโดนเชื้อโรคอะค่ะในห้องน้ำสาธารณะอะค่ะเป็นไปได้ไหมคะอันนี้ก็เห็นอินเทอร์เน็ตเขาเวียนส่งส่งมาเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ โดย ค่ะโดยปกติสาเหตุหลักนะคะหลักๆเกิดจากเพศสัมพันธ์ซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ถามว่ามีโอกาสที่เชื้อในห้องน้ำจะกระเด็นมาโดนได้บ้างไหมโอกาสที่มันจะเข้าไปถึงบริเวณในช่องคลอดเนี่ยยากมากค่ะเอ่อแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยโดยปกติพวกนี้ต้องมีการคล้ายๆกับมีเรื่องของแผลถลอกหรือว่าอะไรงี้นิดนึงอะค่ะตรงบริเวณในช่องคลอดนะคะถึงทำให้เชื้อเนี่ยมีการเกาะติดแล้วก็มีการฝังตัวมีการแบ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องน้ำสาธารณะโอกาสน้อยมากๆมากๆค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ก็โอกาสเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ
ใช่ค่ะบางครั้งอาจจะทำให้ผู้หญิงเรากังวลเยอะนิดนึง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่ามองว่า
ค่ะ
ใช่
เป็นผู้หญิงเอ่อเป็นห้องน้ำสาธารณะ
อ่า
อืม
ใช่ใช่เห็นคนพูดเยอะเหมือนกันอ๋อ
โอกาสรับชงรับเชื้อค่ะ
แล้ว
แต่หลักๆคือเป็นเรื่องของความไม่สะอาดของตรงบริเวณนั้นมากกว่า
ใช่
อืม
หรือว่าการติดเชื้ออย่างอื่นมากกว่าแต่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เอช พี วี ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะเออแล้วโทษนะคะคำถามสุดท้ายนะคะถามให้พี่สาวนะคะเอ่อเอ่อคือเขาจะไปผ่าผ่าเอ่อมดลูกอะค่ะเป็นมะเป็นเนื้องอกแล้วก็คุณหมอจะตัดมดลูกแต่ว่าเหลือรังไข่ไว้อายุเขาแค่สี่สิบนะคะ
ค่ะ
ถามว่าเอ่อเอ่อช่องคลอดเขาจะหย่อนยานไหมคะหมายว่าเขาเขามีสามีแล้วอะค่ะคือ
อืม
อ่าเขาเรียกไงการการร่วมเพศเขาจะ
โอเค
เหมือนเดิมไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะหลักๆเนี่ยตัวมดลูกนะคะมีประโยชน์ในส่วนของการตั้งครรภ์นะคะถ้าในกรณีที่ไม่ต้องการบุตรแล้วเนี่ยแล้วก็มีโรคที่ตัวมดลูกเนี่ยก็สามารถตัดมดลูกออกไปได้นะคะ
อืม
หลังตัดมดลูกไปเนี่ยก็คือจะทำให้ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้กับจะไม่มีประจำเดือนนะคะทีนี้การมีชีวิตครอบครัวการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการทำงานเนี่ยก็คือยังทำทุกอย่างได้ตามปกตินะคะช่องคลอดก็ยังไม่ได้หย่อนย้วยอะไรออกมานะคะเพราะโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเจอว่ามีช่องคลอดหย่อนย้วยออกมาหรือว่ามีลักษณะของพวกมดลูกหย่อนยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยจะเจอได้ในกลุ่มที่
ค่ะ ค่ะ
วัยวัยหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะร่างกายไม่มีฮอร์โมนก็ทำให้ในส่วนของความยืดหยุ่นของตัวกล้ามเนื้อหรือว่าตัวช่องคลอดหรือว่าต่างๆพวกนี้ค่ะมีโอกาสหย่อนย้อยออกมาได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณปุ้มปุ้ยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะคลายข้อสงสัยให้คุณปุ้มปุ้ยได้มากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ที่ที่เจอนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยไม่กลัวเลยว่าจะเข้าห้องน้ำสาธารณะ
อืม
กลัวจะติดเชื้อไอเนี่ยเชื้อนู่นเชื้อนี่ใช่ไหมฮะแต่
ค่ะ
ก็เลยกลั้นนะคะ
ปรากฏว่าเขากั้นปัสสาวะแล้วติดเชื้อกระเพาะทางเดินปัสสาวะมากกว่า
อา ก็กลายเป็นอีกโรคไปได้มากกว่าอีกนะคะ
ใช่นะครับ นะอาจารย์เขาก็ยืนยันแล้วนะครับไอ้ติดเชื้อจาก
ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยด้วย
เอ่อทางไอ้ไอ้ห้องน้ำไม่สะอาดไอ้เชื้อเอช
ค่ะ
พี วี เกิดได้น้อยมากๆมากๆนะครับ
อืมน้อยมากๆนะคะ
อือฮึ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมีอีกสายหนึ่งนะคะกำลังรอเราอยู่นะคะ สายสดส่งตรงมาจากทางบ้านเลยนะคะ คุณยศค่ะ สวัสดีค่ะคุณยศ
อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสอบถามเรื่องไหนคะ
สวัสดีครับ
เออจะสอบถามอาจารย์เรื่องเออไวรัสตับอักเสบบีครับผม
อืม
เผอิญผมเพิ่งเออตรวจคือรู้ว่าเป็นพาหะนะครับก็ประมาณหลายประมาณห้าปีมาแล้วตอนตรวจสุขภาพเขาทำงานทีนี้เนี่ยก็ก็ดูแลตัวเองรักษาเออตรวจสุขภาพทุกหกเดือนนะครับตตามอาการโดยตลอดตอนนี้ยี่สิบแปดปีแล้วนะฮะ
ครับ
เออแล้วก็มีอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ครบตรวจสุขภาพเหมือนกันปรากฏว่าไอ้ค่าตับมีการอักเสบอะครับเออตัว เอ เอส ที ประมาณแปดสิบตัว เอ แอล ที นี่ร้อยร้อยหกสิบครับ
ครับ
ครับก็เลยก็เลยสงสัยอยู่นิดนึงว่ามันคือมันมันเหมือนกับว่ารู้ตัวเองว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองเหนื่อยง่ายแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยลองตรวจสุขภาพไปตรวจเป็นแพ็กเกจดูก็เจอเจอว่ามันอักเสบคุณหมอที่ที่แผนกตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวเอออาทิตย์หน้าเขาจะขอตรวจอีกทีตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งว่าว่าอาการอักเสบมันมันลดลงหรือมากขึ้นแต่เผอิญแผนกที่คุณหมอที่ผมไปตรวจเนี่ยเขาเป็นแผนกของตรวจสุขภาพไม่ใช่แผนกตับโดยตรงเลยอะครับแผนก
ครับครับ
จี ไอ ไอไอแผนกของเขาเองผมคิดว่าถ้าอย่างนี้ผมจะไปแผนกแผนกโดยตรงเกี่ยวกับตับเลยดีไหมครับแต่ไม่ต้องไปตรงที่ของตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลแล้ว
ครับ อ๋อได้ได้ได้ครับไปจะไปหาหมออายุรกรรมโรคทางเดินอาหารก็ได้แต่ว่าคุณหมอที่ที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาอยากจะให้ให้แน่ใจก่อนว่ามันเกิดจากเรื่องของตับจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าจะไปเจอหมออายุรกรรมโรคทางเดินอาหารก็ได้อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เขาก็จะตรวจเพิ่มเติมว่าปริมาณไวรัสน่ะมันมากไหมตอนนี้นะครับแล้วมีภูมิต้านทานเอ่อเอ่อต่อต่อตัวข้างในของมันไหม
ครับ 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 อ๋ออ๋อแล้ว
อืม
นะครับ
ก็อาจารย์ครับแล้วก็อีกเรื่องคือผล
ครับ
ซี บี ซี ผลเอ่อค่าเม็ดเลือดน่ะเม็ดเลือดขาวตกเหลือ สามจุดเจ็ด ด้วยครับ
เอ่อ
เออ สามพันเจ็ดมันน้อย
ถ้าเม็ดเลือดขาวอ่ะอาจจะบอกไม่ได้ขนาดนั้นนะนะครับ
ครับ ครับ
ว่าว่ามันเหลือประมาณสามพันเจ็ดร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็
ว่ามันต่ำครับ
แล้วก็ลิมโฟไซต์ค่าลิมโฟไซต์เหลือมันมันเพิ่มสูงกว่าปกติด้วยครับ
อ๋อครับคุณก็เลยกังวลว่าไอไอไวรัสมันจะกำเริบใช่ไหมครับ
ใช่ ผมคิดว่ามันน่าจะกำเริบ <laughs> ครับ
อ่าอันนี้ใจใจเย็นก่อนนะครับแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องไปเจออายุรกรรมโรคทางเดินอาหารนะครับไปดูว่า เอ่อปริมาณไวรัสในเลือดอ่ะมันมันมันมากหรือเปล่านะครับแล้วก็เอ่อการเอ่อภูมิคุ้มกันต่อมันหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับดูว่าการรักษาแล้วคุ้มค่าไหม
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อตอนนี้ไวรัสมันกำลัง active เนี่ยถ้าเราให้การรักษาเนี่ยมันจะโอเคมันจะคุ้มค่านะครับดังนั้นแนะนำว่าอ่ะถ้าไม่สบายใจก็ไปเจอหมออายุรกรรมโรคทางเดินอาหาร
ครับ
แล้วลองปรึกษากับเขาดูว่าตอนนี้เนี่ยผลเลือดแบบนี้ ควรจะต้องเจาะเลือดอะไรต่อแล้วจะต้องรักษาหรือเปล่า
ครับ
นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆใจเย็นก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าจะรักษาก็ยังไม่ต้องรีบต้องค่อยๆเป็นขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
เพราะมันใช้เวลาการรักษานานอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณยศ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อืมค่ะก็ดูกังวลใจนะคะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
อือฮึ
อืม
คือคือคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีนะครับคือว่าถ้าเกิดว่าทำเหมือนคุณยศเนี่ยดีมากเลยนะครับก็คือว่าจะต้องมาตรวจการทำงานของตับทุกหกเดือน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะครับแล้วคุณหมอเขาก็จะนัดเป็นระยะระยะพออายุสักถ้าเป็นผู้ชายอายุสักสี่สิบผู้หญิงสักอายุสักห้าสิบเขาก็จะนัดตรวจเรื่องของอัลตราซาวด์ดูตับการทำงานของตับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผิดปกติก่อนเนี่ยคุณหมอเขาก็จะทำการรักษานะครับเขาก็จะค่อยๆเจาะเลือดดูว่าเออมีปริมาณไวรัสดูการตอบสนองดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาตกลงกันก่อนวิธีการรักษาจะกินยาจะฉีดยาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ยังไงก็ลองปรึกษาแพทย์ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำถามจากแฟนเพจกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็มีคำถามอยู่ว่านะคะ ไปตรวจที่คลินิกพบเนื้องอกมดลูกโตประมาณ สิบเอ็ด เซนค่ะ อยากทราบว่าที่โรงพยาบาลที่พญาไทศรีราชานะคะ สามารถผ่าตัดแบบส่องกล้องได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องทำการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องแบบเดียวคะ และราคาทั้งสองแบบอยู่ที่เท่าไหร่ มีโรคประจำตัวคือข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ แล้วก็เป็นคนขี้กลัวมากปรึกษาคุณหมอสุวิชาค่ะ
อืม ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ โดยปกติในเรื่องของก้อนเนื้องอกมดลูกนะคะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยก้อนเนื้องอกมดลูกเจอได้ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะคะ
อืม
ทีนี้เอ่อเราจะจัดการรักษาก็ต่อเมื่อว่าตัวก้อนเนี่ยทำให้เรามีอาการที่ผิดปกตินะคะ ทีนี้ในกรณีก้อนที่ขนาด สิบเอ็ด เซนนี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่
ใหญ่ใช่ไหมคะ
นะคะ เอ่อวิธีการรักษาในส่วนของก้อนเนื้องอกขนาดนี้นะคะเอ่อถ้าไม่ต้องการมีบุตรแล้วก็สามารถตัดมดลูกได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดยังต้องการมีบุตรเราก็จะตัดเฉพาะก้อนเนื้องอกออกนะคะ ทีนี้ในกรณีก้อนใหญ่มากๆเนี่ยเราคงต้องดูก่อนค่ะว่าตัวก้อนเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะคะเอ่อมันเกี่ยวข้องกับตัวมดลูกเนี่ยไปเกือบทั้งมดลูกหรือเปล่านะคะ
อืม
ในกรณีถ้าไม่ต้องการลูกแล้วเนี่ยตัดมดลูกออกไปเลยก็จะค่อนข้างสะดวกง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่ายังต้องการลูกนะคะ เราอาจจะมียาฉีดเพื่อให้ก้อนเนี่ยเล็กลงนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้การผ่าตัดเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ แต่ฟังดูเหมือนแพลนว่าจะไปตัดมดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในการผ่าตัดนะคะก็คือจะมีทั้งสองแบบ หนึ่งก็คือเป็นการผ่าตัดทางหน้าท้องนะคะ
อืม
สองก็คือจะเป็นการผ่าตัดทางส่องกล้องนะคะก็สามารถทำได้ทั้งสองวิธี
อืม มีความแตกต่างกันมากน้อยยังไงคะคุณหมอ
เอ่อเราเชื่อว่าแผลเล็กกว่านะคะ น่าจะเจ็บน้อยกว่า
อืม
แต่ว่าวันแรกๆของการเอ่ออาการผ่าตัดนะคะ
ค่ะ
อาการเจ็บก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ทีนี้ เรื่องของแผล นอกจากแผลสองกล้องจะเล็กกว่าแล้วนะคะอยู่โรงพยาบาลก็จะสั้นกว่าผ่าตัดทางหน้าท้องนะคะแต่อาจจะแตกต่างกันแค่สักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะไม่ได้มากในกรณีที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรอย่างอื่นนะคะ
แต่อันนี้บอกว่ามีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นข้ออักเสบรูมา
มีโรครูมาตอยด์
ทีนี้ก่อนจะผ่าตัดนะคะโดยปกติเนี่ยก็จะมีการปรึกษาระหว่างแผนกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณหมอทางนรีเวชที่ดูเรื่องของก้อนเนื้องอกมดลูกนะคะเขาก็จะปรึกษาคุณหมอทางด้านอายุรกรรมที่ดูโรคประจำตัวของ
ตอยด์ อืม
โรครูมาตอยด์เดิมนะคะเพื่อจะดูว่า
ค่ะ
ตัวคนไข้เองเนี่ยกินยาอะไรอยู่บ้างจำเป็นต้องหยุดยาหรือว่าเตรียมยา เตรียมภาวะคนไข้ก่อนผ่าตัดอย่างไรนะคะซึ่งอย่างไรตามเนี่ยเขาต้องเตรียมคนไข้ให้พร้อมก่อนก่อนที่จะมีการผ่าตัดค่ะ ทีนี้การผ่าตัดเนี่ยถ้าผ่าตัดทางหน้าท้องก็จะค่อนข้าง สะดวกง่ายแล้วก็ใช้เวลาสั้นกว่าเมื่อเทียบกับการผ่าตัดสองกล้องนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ทีนี้ผ่าตัดสองกล้องแผลแผลรูจะเล็กมากค่ะประมาณสักแผลนิ้วก้อยครึ่งเซนนะคะมีอยู่ประมาณสักสามรูแล้วก็มีแผลบริเวณสะดือนะคะประมาณสักหนึ่งเซนทีนี้กรณีที่เอาก้อนออกก้อนใหญ่ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าจะปั่นออกมาออกมาจากแผลสองกล้องก็จะใช้เวลาผ่าตัดนานกว่าทางหน้าท้องนิดนึงค่ะค่าใช้จ่ายสองกล้องก็โดยทั่วไปเฉลี่ยก็จะสูงกว่าทางหน้าท้องนะคะแล้วก็ลองปรึกษากับทางโรงพยาบาลดูค่ะเขามักจะมีเรื่องของ
ค่ะ อืม อืม
แพ็กเกจราคาในการผ่าตัดของแต่ละแบบอยู่ค่ะ
อือฮึ
อืม
เดี๋ยวนะครับแล้วมีไหมว่าขนาดกี่เซนอ่ะอยู่เอาไว้ไม่ได้ละต้องเอาออกละ
หลักๆก็ขึ้นอยู่กับอาการค่ะโดยปกติเนี่ย
ครับ
โดยเฉลี่ยตัวก้อนมดลูกนะคะจะเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็ยังติดตามดูอาการได้เมื่อไหร่ที่
ครับ
ก้อนทำให้เรามีอาการก็มักจะต้องไปรักษาจัดการผ่าตัดไปนะคะหรือว่าจะเป็นการฉีดยาก็คือขึ้นอยู่กับว่าอาการที่เป็นเป็นยังไงนะคะทีนี้ อีกอันนึงก็คือในกรณีที่ก้อนนะคะเกิดว่าก้อนมันโตเร็วมากๆพวกนี้อาจจะทำให้ต้องนึกถึงว่ามีความเสี่ยงที่เป็นเนื้อไม่ดีหรือเปล่าพวกนี้ก็จะมีวิธีการผ่าตัดอีกแบบนึงค่ะ
อืมครับ ครับ
อืม
คือถ้าเกิดไม่มีอาการก็แนะนำว่าอัลตราซาวด์
ติดตามเป็นระยะ
ติดตามใช่ไหม
ค่ะ
ระยะค่ะ
ครับอือฮึ
ค่ะ ก็จะต้องมีการติดตามตรวจสุขภาพกันเป็นระยะระยะนะคะ
อ่าฮะ ครับ
เอาละค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ คาดว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการก็น่าจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกสายที่โทรเข้ามาพูดคุยกับทางรายการค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์นายแพทย์ธเนศแก่นสาร ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ แล้วก็อาจารย์แพทย์หญิงสุวิชาจิตติถาวรนะคะ ภาควิชาสูติศาสตร์นารีเวชวิทยาค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับสายด่วนนอกเวลาของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ครับ
ก่อนมาก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งพัน กด สอง ค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าทาง Facebook นะคะ เอ่อ ค้นหาคำว่า Rama Channel แล้วก็สามารถติดตามดูรายการผ่านทาง YouTube ได้ด้วยนะคะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท RamaChannel ดอท ที วี ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ พร้อมทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ